สวัสดีครับผมนายจารุบุตรราชเป็นพนักงานแผนกงานขนส่งคูโบต้าสาขาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้รถรุ่น M เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะพามาดูรถรุ่น M เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ รอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดฝากระโปรงนะครับเราต้องเอากองแก้วที่อยู่ด้านบนออกก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เปิดกาดสีดำๆนี้ออกนะครับ ยกขึ้น แล้วก็มาเปิดฝากระโปรงด้านซ้ายของตัวรถนะครับจะเป็นตะขอนะครับ กดลง วิธีการปิดนะครับ ก็กดลงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นกองเปียกนะครับเพื่อจะดักขี้ฝุ่นนะครับตรงนี้จะเป็นตัวเติมระดับน้ำมันนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นหม้อพักน้ำ ห้ามให้น้ำต่ำกว่าระดับโลนะครับ ด้านนี้ จะเป็นแบตนะครับเป็นแบตแห้งนะครับ รับประกันสามเดือนนะครับนับจากวันที่เราออกรถแล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นตะแกรงดักดอกหญ้านะครับเอาออกมาทำความสะอาดได้นะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ห้ามให้ต่ำกว่าขีดล่างนะครับเติมน้ำมันเป็นน้ำมันคูโบต้าตาช้างเท่านั้นนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นตัวเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งของตัวรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นกองโซล่านะครับกองดักน้ำนะครับกองเครื่องนะครับแล้วก็กองไฮดรอลิกสองลูกตัวนู้นนะครับด้านหลัง แล้วก็ด้านบนนะครับของ กองโซล่านะครับจะเป็นตัวแยกน้ำมันเวลาน้ำมันเชื้อเพลิงหมดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นลมยางนะครับ ด้านหน้านะครับยี่สิบหกปอนด์ อ่าแล้วก็ล้อหลังนะครับยี่สิบสี่ปอนด์ สำหรับรุ่น M เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เท่านั้นนะครับ ด้านหลัง นะครับอ่าด้านนี้นะครับจะเป็นการวัดน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ห้ามให้มันต่ำกว่าขีดล่างนะครับจะอยู่ระหว่างขีดหนึ่งกับขีดสองนะครับออยู่ตรงกลางนะครับ ใช้น้ำมัน ยู ดี ที ของคูโบต้าเท่านั้นนะครับด้านนี้นะครับจะเป็นตัวเติมน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์ แล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นเพลาปั่น พี ที โอ นะครับด้านนี้ จะเป็นตัวลากเทรลเลอร์ แล้วด้านนี้นะครับจะเป็นก้านต่ออุปกรณ์สามจุดนะครับตัวนี้แขนยกนะครับตัวนี้แขนกลางนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นตัวปรับดันหน้านะครับ ถ้ายกขึ้นนะครับ เวลาเราปรับหน้าดินนะครับให้ดินมันสม่ำเสมอนะครับตัวนี้ ตัวนี้คือปกตินะครับ ด้านนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับเติมน้ำมันดีเซลเท่านั้นนะครับต้องเติมด้านหลังนะครับ ต่อไปนะครับตามผมมาดูด้านบนของตัวรถนะครับ วิธีการขึ้นรถนะครับให้ขึ้นฝั่งซ้ายของตัวรถเท่านั้นนะครับจะมีตัวจับอยู่ที่บางคนของตัวรถห้ามโหนพวงมาลัยเป็นเด็ดขาดนะครับเพราะจะทำให้บูชพวงมาลัยสึกหรอนะครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนหน้าปัดของตัวรถนะครับ ด้านนี้นะครับเป็นวันรอบเครื่องของตัวรถต่อไปนะครับเป็นชั่วโมงการทำงานนะครับ แล้วต่อไปนะครับเป็นกิโลต่อชั่วโมงนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นเกจวัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นรูปโชว์น้ำมันเชื้อเพลิงเวลาน้ำมันเชื้อเพลิงใกล้หมดนะครับจะมีไฟโชว์นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นเกจวัดความร้อนนะครับต่อไปนะครับจะเป็นรูปโชว์ไฟแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับต่อไปนะครับเป็นรูปโชว์แบตเตอรี่นะครับ เวลาสตาร์ทนะครับไฟโชว์ต้องดับนะครับถ้าไม่ดับก็โทรแจ้งเข้ามาที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นไฟโชว์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ต่อไปเป็นสวิตช์ไฟรวมนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับดันขึ้นนะครับจะเป็นไฟเลี้ยวขวานะครับดันลงจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะครับปุ่มแดงๆจะเป็นแตร นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับดันมาด้านซ้ายหนึ่งครั้งนะครับจะเป็นไฟต่ำนะครับดันมาครั้งที่สองนะครับจะเป็นไฟสูงตำแหน่งปิดคือปิดไปด้านขวาสองครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟหรี่เราไม่ต้องเปิดสวิตช์ไฟหรี่ก็ติดนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นไฟฉุกเฉิน ตัวนี้นะครับเป็นตัวปรับการแสดงผลของหน้าจอกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้เป็นกิโลต่อชั่วโมงนะครับ เป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นคลัตช์นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเบรกนะครับ เบรกสามารถแยกได้นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวล็อกเบรกนะครับ เหยียบลงไปนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมา วิธีการปลดนะครับเหยียบไปอีกทีนึงนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นตัวปรับพวงมาลัยนะครับเหยียบลงไปนะครับ ด้านนี้นะครับ จะเป็นตัวปรับความนุ่มของเบาะนะครับ หมุนไปด้านขวามือนะครับ ทำให้เบาะแข็งนะครับ แล้วหมุนไปด้านซ้ายมือนะครับ ทำให้เบาะอ่อนนะครับ ทำให้เบาะนุ่มครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นตัวปรับเบาะอีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อสองล้อนะครับดึงขึ้นนะครับจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แล้วไฟก็จะโชว์ที่หน้าปัด นะครับ จะลงคือสองล้อนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นคันเร่งมือ นะครับ สัมพันธ์กับคันเร่งเท้านะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็น control ยกใบมีดนะครับดึงขึ้นนะครับดึงมาด้านหลังนะครับลงลงก็กดลงไปด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นยกอุปกรณ์สามจุดนะครับ ลงก็ลงขึ้นก็ขึ้นนะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็น draft control ช่วยนะครับ อ่าตัวนี้ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นเกียร์นะครับตัวนี้เกียร์หลักหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นเกียร์รองนะครับ เต่ากระต่ายอ่าแล้วก็ด้านนี้จะเป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังเกียร์เปลี่ยนทิศทางนะครับโดยไม่ต้องหยุดรถ ครับตัวต่อไปนะครับเป็นล็อกกันฟรีนะครับใช้ในกรณีที่ขึ้นเขาขึ้นภูสูงๆนะครับหรือว่าข้ามหัวคะนานะครับติดส้นเท้าลงไปนะครับอ่าอยู่ด้านนี้นะครับ เตะส้นเท้าลงไปใช้เกียร์ที่ต่ำนะครับตัวนี้แล้วจะมีข้อควรระวังนะครับให้ลูกค้าอ่านก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ อ่าตัวต่อไปนะครับเป็นสปอตไลท์ด้านหลังนะครับ อ่า ปุ่มเปิดนะครับ ปิดนะครับ ตัวต่อไปนะครับอ่าเป็นตัวล็อกอุปกรณ์ด้านหลังนะครับ หมุนไปด้านซ้ายมือคือล็อกนะครับ หมุนมาด้านขวามือคือเปิดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นจุดอัดจระบีนะครับ อ่าต่อไปนะครับอ่าเป็นจุดอัดจระบีนะครับของ M เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับมี สิบเอ็ด จุดนะครับตัวแรกนะครับ ข้างถังน้ำมันนะครับจะอยู่ด้านในนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สี่นะครับ แล้วก็ตัวที่ห้านะครับ ต่อไปด้านหลังนะครับ ตัวที่หกนะครับ ที่เจ็ดนะครับ แปดนะครับ เก้า สิบนะครับแล้วก็สิบเอ็ดนะครับ ข้อยกเว้นในการรับประกันนะครับจะมียี่สิบสองข้อนะครับเช่นนะครับซีลกันน้ำมันสารหล่อลื่นต่างๆกรองอากาศนะครับกรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเกียร์นะครับสามารถดูเพิ่มเติมที่สมุดรับประกันได้นะครับ นี่นะครับเป็นการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของรุ่น M เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับติดต่อไปที่เบอร์ด้านล่างนะครับหรือ Facebook ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ